สายเสื้อในหลุดบ่อยแก้ไขยังไงดี สาวๆเคยเป็นเหมือนกันหรือเปล่าคะ เวลานั่งอยู่อะไรเงี้ย หรือเวลาใส่เสื้อกล้ามนะ มันจะชอบหลุดออกมา มันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะคะ แต่ว่ามันน่ารำคาญมาก มันหลุดอะนั่งอยู่แล้วมันหลุดอะมาดูวิธีแก้ง่าย ๆ ของเรากันค่ะ อย่างนี้เลย ถ้าวันไหนที่เรานะคะใส่เสื้อกล้ามหรือสายเดี่ยว เราจะเลือกเป็นรุ่นนี้เลย SBXU 8900จ้ะ เพราะว่ารุ่นนี้มันถอดสายได้ไง เราก็จะถอดแล้วก็ใส่เป็นแค่เกาะอกอะแล้วเสื้อซาบีน่ารุ่นนี้นะ จะเป็นแบบฟองน้ำบาง ไม่มีโครง แถบด้านข้างก็จะเป็นแบบแถบ seamless fit นะ เวลาใส่เนื้อรอบลำตัวเราอ่ะจะไม่ปลิ้นนะคะ ที่เห็นอยู่ในวิดีโอตอนนี้เรากำลังพยายามถอดออกนะคะ ถอดสายออกให้ดูแล้วมันถอดไม่ออกเฉยเลย น่าจะเกิดจากการตอนที่เราใส่แน่นเกินนะคะ จริงๆ รุ่นนี้นะถอดสายง่ายนะ เดี๋ยวลองถอดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตามในวิดีโอเลยนะ รุ่นนี้ถ้าเลือกไซส์ตรงนะคะ ไม่หลุดไม่ร่วงแน่นอน เกาะอยู่เกาะแน่นนะ ใส่สบายทั้งวันด้วยความที่เขาเป็นขอบตัดแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เวลาเราใส่กับเสื้อกล้ามสายเดียวเนาะไม่มีสายร่วงให้เห็นแน่นอนค่ะ ตัดจบทุกปัญหาที่มีเลย